สวัสดีค่ะ หมอดาวนะคะ คุณหมอพริตตี้เองค่ะ โอ้ยสงสัยใช่ไหมว่าทำอะไรทำไมหน้าดำขนาดนี้ หน้าดำตรงนี้เป็นการพอกหน้านะคะ ก็คือหมอดาวเนี่ยกำลังมาร์กหน้าอยู่เนาะ แล้วก็มาร์กหน้าเนี่ยก็หมอดาวก็จะล้างจานไปด้วย คราวนี้ค่ะประเด็นไม่ใช่เรื่องของการมาร์กหน้าค่ะ แต่เป็นเรื่องของว่ารู้ไหมว่าหลายคนเนี่ยสุขภาพท้องไส้ย่ำแย่ บอกเลยพวกเราเมื่อไหร่ก็ตามนะที่ระบบลำไส้นะมีปัญหานะ มันจะทำให้สารอาหารดีๆเข้าสู่ร่างกายไม่ได้ ก็จะมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันร่างกายทำให้ติดเชื้อได้ง่ายเป็นผดผื่นเป็นภูมิแพ้ได้ง่าย ภาวะทางเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยมันก็จะมีอันนึงค่ะเขาเรียกว่าภาวะ leaky gut syndrome หรือภาวะลำไส้รั่วไม่ใช่ว่าลำไส้ฉีกขาดนะคะ แต่ว่าลำไส้เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการดูดซึมสารอาหารทำให้สารอาหารเนี่ยดีๆเข้าสู่ร่างกายไม่ได้ซ้ำร้ายนะคะภูมิคุ้มกันร่างกายก็แย่ลงไปอีกค่ะ คราวนี้ค่ะปัญหาหนึ่งค่ะ พวกเราคะเคยขี้เกียจไหมคะหมอดาวเนี่ยประจำเลยค่ะ อันนี้คือฝานะคะ เป็นฝานะก็จะเปียกๆเล็กน้อยนะ เป็นฝาของ เป็นเขาเรียกว่าเป็นขวดโปรตีน shake กันเนาะคือหมอดาวเนี่ยรับประทานนะคะ เป็นกลุ่มนะคะโปรตีนสำเร็จรูปแล้วก็ต้องชง shake คราวนี้ไม่ใช่แค่ฝาของโปรตีน shake นะคะ เพื่อนๆหลายคนค่ะที่กินกระบอกน้ำนะคะ พวกกระบอกน้ำยี่ห้อดีๆทั้งหลายเนี่ยแล้วมันก็จะมีตัวฝาเดี๋ยวนะฝาเอาฝาอยู่ไหนเนี่ยล้างกัน นี่ดูให้เคลียร์ดูให้เคลียร์นะคะ เนี่ยเป็นฝากระบอกน้ำเนี่ยนะคะเห็นไหมคะ มันจะมีร่องรอยมันจะมีเรื่องของแบบการเหมือนกับหมักหมมนะของเศษซากอาหารอารยธรรม น้ำกาแฟนะคะ ชาคราบนมอะไรต่างๆ คราบไขมันต่างๆ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเรานะคะไม่ได้รับประทานเอาใหม่พูดผิด ถ้าเรารับประทานแล้วเราไม่ได้ล้างเลยวันต่อวันคือหมอดาวแนะนำค่ะอย่าขี้เกียจตัวเป็นขนดีที่สุดค่ะ ตอนนี้หมอดาวก็จะไม่ขี้เกียจตัวเป็นขนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราทิ้งเอาไว้เนี่ยถึงแม้แช่น้ำเอาไว้นะตัวเองนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเป็นคราบเนี่ยลองดมดูดิแบบโอ้โหแบบเหม็นกลิ่นจึกเลยเนี่ยหมอดาวก็เลยต้องใช้วิธีนะคะ เอาน้ำยานะคะล้างจานค่ะ แช่ลงไปในเหมือน Tupperware ก่อนในเหมือนในอ่างหรือว่าในแบบชามก่อน แล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้แช่ลงไปอีกทีค่ะ แล้วก็หมอดาวก็ใช้แปรงสีฟันนะคะ ที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยนะคะ เอามาขัดค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็นเรื่องของการทำความสะอาดเพื่อให้คราบไขมันสกปรกเหล่านี้หลุดออกไป เพราะสิ่งเหล่านี้แหละคือแหล่งปนเปื้อน แหล่งก่อเกิดการสะสมหมักหมมของแบคทีเรียเชื้อรา และเมื่อเรารับประทานเข้าไปอีก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้ร่างกายเนี่ยติดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเหล่านี้ ก็ทำให้เกิดภาวะลำไส้รั่ว leaky gut syndrome เกิดภาวะภูมิคุ้มกันร่างกายย่ำแย่เกิดผดผื่นคันอ่อนเพลียท้องเสียขี้แตกนู่นนี่นั่นตามมา ต้นเหตุทั้งหลายทั้งปวงส่วนหนึ่งมาจากการสะสมหมักหมมของคราบต่างๆ ที่อยู่ตรงนี้หรือก็คือมาจากความซกมกของเรานั่นเองจำไว้นะคะ ที่คุณแม่เราเนี่ยสั่งสอนให้รับประทานแล้วกินแล้วอย่าขี้เกียจล้างทันทีจงทำค่ะ คุณแม่เรารักและหวังดีกับเราเสมอนะคะ เอาล่ะ สรุปในสรุปนะคะ วันนี้นะคะคราบไคลต่างๆ ที่มีอยู่ในภาชนะเหล่านี้เนี่ยมันจะมีผลนะพวกเรามีผลต่อร่างกายของเราได้ ที่สำคัญอีกนิดนึงค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวเรานะ แต่น้องหมาน้องแมวค่ะ ทุกวันนี้ค่ะหมอดาวต้องกำชับนะคะ พี่โชคหรือว่าคุณพ่อหมอดาวเนี่ยให้ท่านเนี่ยพยายามล้างทุกมื้อเหมือนกันเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยบางครั้งเอ้ยชามหมาไม่เห็นเป็นไรเลยมอมแมมกินได้พ่อก็ใส่ขนมอ่ะพอมื้อกลางวันก็ใส่ไอ้นั่นไอ้นี่ลงไปอีกปรากฏมอมแมมก็มีเชื้อรานะคะ ขึ้นตามผิวหนังร่างกาย เพราะส่วนหนึ่งมาจากระบบทางเดินอาหาร มาจากความซกมกของพวกเรา วันนี้หมอดาวไปก่อนนะ เดี๋ยวอย่างอื่นเลย อื่นใดอื่นใดต้องรีบไปล้างหน้าก่อนหมดเวลามาร์กหน้าแล้ว แล้วก็รีบกลับมาล้างจานต่อ บ๊ายบายค่ะ